Typhun mf วัน เครื่องบด Single dose ขนาดเล็กที่มีขนาดฟันบดเพียงแค่ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร แต่มาพร้อมกับแรงบดมหาศาลจัดการเอสเปรสโซ่คั่วอ่อนได้อย่างอยู่หมัด และครอบคลุมทุกการบดครับ ตั้งแต่ cold brew ไปยันเอสเปรสโซ่กับดีไซน์ที่ เอ่อมันก็แอบคุ้นตาแปลกๆดีเหมือนกันนะฮะ และราคาที่เป็นมิตรสุดๆเลยครับผมต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาเอาเรื่องจริงๆกับไต้ฝุ่นครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับอีกแล้วนะฮะมีมาให้รีวิวกันไม่จบไม่สิ้นจริงๆครับผมและคราวนี้ฮะเป็นคิวของทางไต้ฝุ่น mf วัน เครื่องบด Single dose ขนาดจิ๋วตัวนี้นี่เองครับ ซึ่งทางไต้ฝุ่นไทยแลนด์นะครับก็ได้ส่งมาให้ผมได้ลองใช้เนี่ยน่าจะสัก ห้าหก เดือนแล้วฮะต้องเรียกว่าคลุกคลีกับมันมาพอสมควรเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยจะมาแชร์ข้อมูลของเขาให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองครับ เริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกับรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้าง รู้สึกคุ้นเคยแบบแปลกๆนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างครบครันเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานกับเจ้าไต้ฝุ่น mf วัน ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะมีที่ตบไล่ผงกาแฟนะครับผมแล้วก็มีปลายท่อที่สามารถดีดนะฮะแล้วก็ไล่ผงกาแฟได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็รูปแบบรูปทรงที่มีความลาดเอียงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าเป็นเครื่องบดที่มีผงคงค้างเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆครับสำหรับเจ้าไต้ฝุ่น mf วัน ตัวนี้นะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ เก้าคูณสิบเจ็ดคูณสามสิบสอง เซนติเมตรนะครับรวมทั้งหมดแล้วถือว่า sizing เนี่ยกำลังดีนะครับผมเหมาะกับการจะเอาไปเป็นเครื่องบดเสริมนะครับวางในบาร์ของคุณนะฮะหรือว่าจะใช้แบบ Home Use อันนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยเป็นแบบทดรอบนะครับผมใครที่เป็นสายทามิยาน่าจะพอเข้าใจดีกับตัวนี้นะครับผมสำหรับคนที่ไม่เข้าใจพูดง่ายๆคือมันเป็นมอเตอร์ขนาดเล็กที่มีการทดเฟืองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วจึงทำให้มีแรงบดที่ค่อนข้างจะมหาศาลนั่นเองนะครับเฟืองของเขานะครับเป็นเฟืองบด conical burr ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับผมวิธีการปรับเบอร์บดนะครับให้เราสังเกตดูด้านในก่อนอย่างตอนนี้เนี่ยผม set zero ไว้นะครับทุกคนจะเห็นว่ามันมี สาม step ด้วยกันมี หนึ่ง สอง สาม นะครับผมซึ่ง สาม step นี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าหากเราหมุนมาที่ step หนึ่งตรง stop ตรงนี้นะฮะแล้วด้านนอกเป็น ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยอันเนี้ยคือ set zero แล้วเราก็ค่อยๆหมุนกลับขึ้นไปครับเพื่อให้มันหยาบขึ้นนั่นเองเราสามารถหมุนได้ด้วยกันทั้งหมด สาม รอบพูดง่ายๆว่ามันคือ สามร้อย เบอร์บดนะฮะ อยากจะบดอะไรเนี่ยก็ แล้วแต่สะดวกเลยครับ ด้วยความที่เขามีขนาดเล็กแบบนี้เขาจึงใช้วิธีนี้ครับในการที่จะทำให้สามารถครอบคลุมทุกฟังก์ชันการใช้งานครอบคลุมทุกรูปแบบการบดนั่นเองครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมา test เรื่องของความละเอียดนะฮะในการปรับเบอร์แต่ละช่วงเบอร์กันก็แล้วกันครับโดยที่ผมจะใช้เมล็ดคั่วอ่อนตัวนี้ที่ค่อนข้างมีความแข็งและเหนียวพอสมควรนะครับแต่ก่อนจะไป test ผมขอ อธิบายเรื่องของการเรียกเบอร์บดของผมก่อนละกันด้วยความที่มันมีอยู่สามร้อยเบอร์ด้วยกันนะครับผมจะเริ่มจากศูนย์ก่อนและเราก็จะปรับไปที่ห้าสิบครับโดยที่ห้าสิบแรกเนี่ยก็คือเบอร์ห้าสิบนะครับก็ค่อนข้างจะเหมาะกับการทำเอสเปรสโซ่นะครับในรูปแบบของการคั่วอ่อนนะครับเสร็จแล้วผมจะหมุนไปอีกหนึ่งรอบนะครับผมให้ได้ห้าสิบอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเท่ากับเป็นเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะหมุนไปอีกหนึ่งรอบครับไปจบที่ห้าสิบอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นเบอร์สองร้อยห้าสิบนั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นช่วง range กลางๆนะครับของในแต่ละรอบการบดนะฮะอันนี้ไม่งงกันใช่ไหมฮะถ้างงเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันเลยครับ โดยที่แต่ละช่วงในเบอร์บดก็จะได้ขนาดผงกาแฟประมาณนี้ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามา test ในส่วนของเวลาบดกันบ้างนะครับผมตอนนี้ผมมีเมล็ดเอธิโอเปียนะครับเมล็ดเอธิโอเปียคั่วอ่อนนะครับยี่สิบกรัมมาลองดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับรวมไปถึง ช่วงในการบดของเอสเปรสโซ่นะครับผมแนะนำให้อยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า range ประมาณนี้หรือ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับผมก็เดี๋ยวจะลองที่ ห้าสิบละกันอันนี้เป็นเบอร์ที่ใช้ประจำมาลองดูกันว่าจะบดเวลากี่วินาทีกันนะครับ สาม สอง หนึ่งปึ๊บ เอออันนี้เอาแบบเคลียร์ จนหมดเกลี้ยงนะครับประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก วินาที ก็ถือว่าโอเคนะ
โอเคฮะเรามาพูดคุยกันในส่วนของความรู้สึกหลังการใช้งานครับผมที่ได้คลุกคลีกับเขามาระยะเวลาพอสมควรเลยนะครับผมเอาจุดที่น่ากังวลก่อนก็แล้วกันนะครับผมจุดแรกเลยเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกันทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นกันทุกๆเครื่องบดด้วยเช่นกันเวลาที่เราใช้เขาในสัก ช่วง สาม สี่ ห้า ครั้งแรกนะครับผมเราอาจจะต้องทำความเข้าใจเขากันสักนิดหนึ่งครับอย่างเจ้าตัวเนี้ยมันหมุนเบอร์บดได้ถึงสามรอบด้วยกันสามร้อยกว่าเบอร์เพราะฉะนั้นเราอาจจะจำไม่ได้ก็ได้ครับบางวันฉันอาจจะกินเอสเปรสโซ่แล้วพรุ่งนี้ฉันอยากกิน drip เอ๊ะฉันจำไม่ได้ว่าฉันบดไว้ที่รอบไหนเบอร์ไหนอันนี้เราอาจจะต้องมาทำความคุ้นเคยของเขากันประมาณหนึ่งนะครับผมอาจจะสังเกตที่ตัว step นะฮะหรือว่าจะลองจดไว้ mark สติกเกอร์ไว้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมด้วยความที่เขามีสามร้อยกว่าเบอร์เนี่ยอันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เราอาจจะต้องปรับตัวนะครับแต่ก็เหมือนเครื่องบดอื่นๆเช่นเดียวกันครับเราอาจจะต้องทำความคุ้นชินของเขากันประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับต่อมา dosing cup ครับ ที่ไม่เป็นแม่เหล็ก อันนี้จะบอกว่าเป็นจุดน่ากังวลไหมก็ก็ได้ประมาณหนึ่งครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ขนาดนั้นเนื่องจากว่าที่บอกว่าเป็นจุดน่ากังวลเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้แต่ละรุ่นรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาทำเป็นแม่เหล็กกันหมดแล้วไงแต่มีเจ้าเนี่ยยังไม่เป็นแม่เหล็กนะครับผมซึ่งความน่ากังวลก็คือบางครั้งบางคราวมันอาจจะหลุดมือหรือว่าเลื่อนมาแล้วติดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้มันหกผงกระจายนั่นเองนะครับซึ่งบางคนเนี่ยเขาก็แก้ไขโดยการที่เอาแผ่นแม่เหล็กมาติดตรงนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวตบไล่ผงเนี่ยแหละครับผมที่มันดันเอาผงนั้นไปติดอยู่ที่ตัวมันครับเนื่องจากว่าวัสดุของเขาเป็นยางครับบางครั้งที่เราตบไล่ผงลงไปเนี่ยอาจจะมีผงฟุ้งกระจายนะครับขึ้นมายิ่งถ้าใครบดเอสเปรสโซ่คั่วอ่อนมันจะมีความละเอียดสูงเนาะเพราะนั้นเนี่ยผงอาจจะฟุ้งกระจายมาติดที่ตัวตบไล่ผงตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะกันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อาจจะต้อง concern กันนิดนึงต้องทำความสะอาดกันบ่อยๆหน่อยนั่นเองครับ ต่อกันที่จุดเด่นกันก่อนเลยแน่นอนครับว่าความยืดหยุ่นแบบสุดๆนะครับด้วยความที่เขามี เบอร์บดถึงสามร้อยเบอร์ด้วยกันครับคุณอยากจะบดอะไรเนี่ยอันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณเลยนะครับผมแล้วก็การออกแบบครับที่ค่อนข้างจะแก้ pain point ในส่วนของผงคงค้างได้ดีทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นตัวรูปร่างรูปทรงนะครับผมที่มีความลาดเอียงประมาณหนึ่งนะครับที่ตบไล่ผงมาพร้อมเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ที่ปลายกระบอกนั้นสามารถที่จะดีดเพื่อเคลียร์ผงคงค้างได้อีกเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้จะมีผงคงค้างที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผมเรียกว่าจะเป็น zero retention เลยก็ว่าได้นะครับขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมพกพาสะดวกไหมไม่รู้ยังไม่เคยพกนะฮะ <laughs> แต่ก็เหมาะที่จะเป็นตัวเสิร์ฟนะครับผมหรือวางไว้ ข้างๆนะครับในมุมหนึ่งของบาร์ของเราเพื่อไว้ใช้บดเมล็ดกาแฟ Specialty นะครับผมโดยเฉพาะหรือว่าจะใช้แบบ home use ตัวเดียวเนี่ยอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ และนี่ก็คือการรีวิวของผมนะฮะผสม การใช้งานลงไปด้วยครับกับเจ้าไต้ฝุ่น mf วัน ตัวนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยไปประกอบนะฮะการตัดสินใจในการซื้อของคุณด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางไต้ฝุ่นไทยแลนด์นะครับผมเขาเปิดให้จองกันแล้วครับกับเจ้า Typhoon mf วัน ตัวนี้เนื่องจากว่าล็อตที่แล้วเนี่ยของมีมาน้อยมากครับผมล็อตนี้มาแล้วพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของทางไต้ฝุ่นไทยแลนด์ได้เลยนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าราคาเท่าไหร่หรือว่าพิมพ์มาว่าราคายังไงนะครับผมไม่ทราบครับผมเนื่องจากว่าทางไต้ฝุ่นนั้นเขาบอกว่าให้ฮุบราคาไว้ก่อนอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษโปรเด็ดๆนะฮะให้กับทุกท่านรออยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นนะฮะอย่ารอช้าครับผมรีบไปสั่งจองกันเลยนะครับกับทางไต้ฝุ่นไทยแลนด์นะครับก็ต้องขอบคุณทางไต้ฝุ่นไทยแลนด์ด้วยครับผมที่สนับสนุนการรีวิวของผมในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็แอบกระซิบว่ามีคิวเครื่องบดของทางไต้ฝุ่นแล้วก็เครื่องชงด้วยนะฮะรออยู่อีกเพียบเลยทีเดียวนะครับผมกับการรีวิวของผมนะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของผมด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านนะฮะจะชอบการรีวิวของผมรวมไปถึงเรื่องความรู้ต่างๆที่จะเอามาแชร์กันใน channel ของผมด้วยนะครับฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ